สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้ถ้ามองจากภายนอกเข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อคืนวันศุกร์ก็ จับตาดูเรื่องของการ แถลงการของของทางเยเลนนะคะ ประธานเฟดนะคะ เป็นการแสดงความเห็นนะคะ ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะคะ เรื่องการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดที่ทุกคนจับตามองอยู่นะคะ ก็ถือว่า ประกาศออกมาไม่ได้เซอร์ไพรส์มากนะคะ ก็บอกว่ามีโอกาสที่จะเห็นการปรับขึ้นในเดือนเดือนเดือนถัดๆไปนะคะ in the coming months นะคะ ก็ ส่งผลต่อเรื่องของการดีดตัวแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐนะคะ ในเชิงเปรียบเทียบของบ้านเราเองค่าเงินบาทก็ต้องอ่อนค่านะคะ เมื่อเช้าได้เห็น สามสิบห้าจุดเจ็ดห้าเจ็ดหก แถวๆนี้นะคะ บาทต่อดอลลาร์ก็ถือว่าอ่อนลงมาเยอะ ซึ่งประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็จะทำให้เกิดความผันผวนใน ในส่วนของแง่ของ fund flow ต่างชาติได้พอสมควรนะคะ ถึงแม้เมื่อวันศุกร์เราจะเห็น ตัวต่างชาติกลับเข้ามาซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทยเยอะนะคะ ไปลองในอนุพันธ์เยอะด้วยเช่นกันนะคะ แต่ว่าตัวสัญญาณที่เข้ามาเนี่ยตรงนี้คงต้องจับตาดูกันอีกสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าแนวโน้มหรือว่าเทรนด์เรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดมีความชัดเจนเนี่ยในส่วนของการแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐจะทำให้บาทอยู่ในเชิงอ่อนค่านะคะ เพราะฉะนั้นแรงดึงดูดที่จะเห็น fund flow กลับเข้ามาอย่างแข็งแกร่งเนี่ยเรายังมองว่าน่าจะค่อนข้างน้อยหรือเข้ามาในระยะสั้นนะคะ ในช่วงของการเก็งกำไร มากกว่านะคะ ถ้าประ ประเมินประกอบกับปัจจัยพื้นฐานของเราเองเนี่ยณระดับราคาตอนนี้ก็อย่างที่บอกกันหลายครั้งนะคะ ว่ามันก็ไม่ได้ถูกมาก ตัว earnings ของเรา อี พี เอส ถูกปรับลดลงนะคะทำให้ forward พี อี ก็เทรดขึ้นไปค่อนข้างสูงนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ สิบห้าจุดสาม เท่านะคะ ก็ above กรอบปกติที่ สิบห้า เท่าไปนะคะ ถามว่าขึ้นไปมากกว่านี้ได้ไหม มันก็เคยมีขึ้นไปนะคะ แต่ว่าถ้าในท้ายที่สุดแล้วปัจจัยพื้นฐานมันไม่ได้ support เนี่ย มันก็ต้องปรับตัวลงมานะคะ มันก็เป็นธรรมชาติของตลาดหุ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าระวังนะคะสำหรับจุดที่ขึ้นไปค่อนข้างสูงนะคะ อยู่ในระดับที่สูงแล้วยังไม่ได้มีปัจจัยพื้นฐาน ประกอบหรือว่า support เท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นน่าระวังทางลงมากกว่าทางขึ้นนะคะ ทางขึ้นก็ทางขึ้นเนี่ยก็ถือว่าขายได้แพงนิดนึง ขายได้แพงหน่อยนะคะ ก็ก็ถือว่าโอเคนะคะ แต่ว่าถ้าเข้าไปไล่ราคาจะมีความเสี่ยงมากขึ้นนะคะ ก็ต้องยอมรับกันในส่วนตรงนี้ด้วยนะคะ น่าระวังทางลงมากกว่าที่อย่างที่เรากล่าวมาเรื่อยๆนะคะ ว่าทางขึ้นไม่ค่อยกลัวกลัวทางลงมากกว่านะคะ ถ้ามีปัจจัยอะไรที่เป็น negative เข้ามานะคะ การปรับฐานอาจจะแรง เพราะต้องไม่ลืมว่า prop trade เนี่ยถือ ซื้อสะสมหุ้นไทยค่อนข้างเยอะนะคะ เยอะมากด้วย เยอะเยอะมากกว่าปกติในในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้น ถึงคราวขายเนี่ยถ้าขายออกมาแรงเนี่ยก็น่าระวังสำหรับ ข่าวร้ายที่ที่จะมี negative surprise อะไรเข้ามาในระหว่างทางนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เทรดกันระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะยิ่งสูงก็ยิ่งหนาวนะคะ กรอบวันนี้ให้ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุดนะคะหุ้นที่อยู่ในพอร์ตยังคง เอ โอ ที ไว้กับตัวโรงพยาบาลจุฬารัตน์ ซี เอช จี นะคะเมื่อวันศุกร์ก็กลุ่มโรงพยาบาลก็มากันค่อนข้างดีโมเมนตัมเข้ามาเยอะทีเดียวนะคะตัวผลักดันตัวจุฬารัตน์เนี่ยปิดที่ระดับ high เมื่อวันศุกร์นะคะสองบาทเก้าสิบนะคะก็ คิดว่าความผันผวนในเชิงบวกน่าจะยังคงมีต่อเราก็ ขอปรับจุดทำกำไรขึ้นเล็กน้อยนะคะเราให้ที่สองบาทเก้าสิบสี่นะคะก็ขยับขึ้นไปอีกสิบสตางค์นะคะที่สามบาท สามบาทสี่สตางค์นะคะขยับเป้าระยะสั้นในการทำกำไรขึ้นไปนิดนึงนะคะ รองรับกับตัวโมเมนตัมเชิงบวกที่มีค่อนข้างเยอะนะคะ ในส่วนของหุ้นติดชาร์ตนะคะเมื่อวันศุกร์เนี่ยเข้าซื้อตัว ซี พี เอ็น อาร์ เอฟ ไม่ได้นะคะวันนี้ขอสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะให้เข้าซื้อที่ เอ ที โอ เลยนะคะรอทำกำไรที่ สิบเก้าบาทหกสิบ แต่ขาดทุนที่ สิบแปดบาท ยี่สิบ นะคะก็เป็นการนำเสนอเข้ามาในเชิงเทคนิคนะคะที่อยู่ดูสัญญาณเนี่ยน่าจะได้เวลาในการ rebound นะคะก็ดีดตัวขึ้นไปจริงนะคะก็วันนี้ให้เข้าที่ เอ ที โอ นะคะวันนี้เสนอหุ้นอีกสองตัวนะคะคือตัวชอการช่างนะคะตรงนี้ให้น้ำหนักการลงทุนสามดาวนะคะมากที่สุดนะคะเข้าซื้อ ยี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบ นะคะรอทำกำไร ยี่สิบหกบาท ยี่สิบห้า นะคะ ตัดขาดทุนที่ ยี่สิบสี่บาทยี่สิบ นะคะตัวนี้มองในเชิงพื้นฐานนะคะ recommend เข้ามาจากการมองเรื่องของการเก็งกำไรการประมูลงานใหญ่ของกลุ่มรับเหมานะคะคาดว่าเดือนหน้านะคะคือเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยจะมีข่าวการเปิดประมูลรถไฟฟ้าสีส้มนะคะมูลค่า เก้าหมื่น ล้านบาทนะคะแล้วก็โครงการใหญ่ๆอื่นที่จะค่อยๆ ต่อต่อเนื่องกันมานะคะหลังจากที่ราคาหุ้นเนี่ยทรงตัวมาเกือบเดือนแล้วนะคะล่าสุดเพิ่งขยับขึ้นเป็นวันแรกนะคะยังมีช่องทางในการปรับเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ ในช่วงบนของกรอบราคาที่เทรดมาตลอดสี่เดือนที่ผ่านมาคือแถวๆยี่สิบหกบาทนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มองหน้าเก็งกำไรนะคะสำหรับตัวชอการช่างนะคะอีกตัวหนึ่งคือโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะอย่างที่บอกว่าโรงพยาบาลเนี่ยกลุ่มการแพทย์เนี่ย ดีดตัวขึ้นมาด้วยโมเมนตัมที่ค่อนข้างดีนะคะขึ้นมาเกือบทุกตัวเลยตัวที่ laggard สุดตอนนี้นะคะ ก็คือโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ บี เอช นะคะ เป็นเพียงตัวเดียวที่ยังเทรดเฉลี่ย พี อี ประมาณสักสี่สิบเท่านะคะในขณะที่หุ้นตัวอื่นๆในกลุ่มเนี่ยขยับสูงกว่า พี อี เฉลี่ยที่ห้าสิบเท่าไปแล้วนะคะตัวนี้ก็ laggard สุดนะคะเข้าซื้อเนี่ยให้น้ำหนักการลงทุนสองดาวนะคะก็คือมากกว่าตลาดนะคะเข้าซื้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทนะคะแล้วก็รอ take profit ที่แถวๆสองร้อยบาทนะคะตัดขาดทุนหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาทนะคะอัปเดตตัวอื่นสำหรับหุ้นติดชาร์ตนะคะ อี พี จี ถือต่อนะคะ Demco เช่นกันนะคะแล้วก็ บี เค ดี นะคะก็ถือต่ออีกสามตัวนะคะแล้วก็วันนี้นำเสนอหุ้นเข้าใหม่สามตัวนะคะ จบการรายงานลูกค้าตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ